สวัสดีค่ะทุกคน พบกับลุงเด้งกับป้าไก่อีกแล้วนะคะ ตาม อี พี นี้ไปเที่ยวเมืองคองจูกันค่ะ เราเดินทางจากปูซานมาถึงเคียงจูนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณตั้งหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ลุงเด้งป้าไก่มากันช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ นี่แหละค่ะพอดกดสวยๆฉ่ำๆนะคะ อยู่เต็มไปหมดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวบรรยากาศในเมืองกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเกียงจูบูก๊กซานะคะ ที่นี่นะคะเขาจะมีอายุมากกว่าพันปีเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะวัดภูกูซานะคะ หมายถึงดินแดนแห่งพระพุทธศาสนานะคะ ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการโดยราชวงศ์ชิลล่าค่ะ ปัจจุบันตั้งอยู่ในเมืองคองจูหรือเคียงจูนะคะ และได้รับการบันทึกจากองค์การยูเนสโกในปีคศหนึ่งเก้าเก้าห้า ให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมด้วยค่ะ มาขอพรแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปกับวัดแห่งนี้ด้วยนะคะ มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปกันเยอะเลยนะก่อนกลับต้องไม่ลืมมาลูบหมูทองเหลืองที่ตั้งอยู่ด้านหน้านะคะ เพราะเชื่อกันว่าจะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาริดังกิวนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี้นะคะ ก็จะเป็นสุสานนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่สวยๆเลยนะ คนเดินนะเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูชมบรรยากาศกัน แล้วก็ดูซิว่าเราจะไปทานอะไรตรงไหนกันนะคะในนี้นะคะก็จะเป็นหลุมฝังศพของคิงต่างๆนะคะ มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ บางส่วนเขาจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ค่าเข้าก็อยู่ที่ประมาณคนละ สามพัน วอนค่ะ ในนี้นะคะเขาจะมีให้เช่าชุดฮันบกสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยค่ะ ไฮไลท์นะคะก็จะเป็น photo zone นะคะ ยืนถ่ายรูปที่มุมนี้เลยค่ะ ออกจากสุสานนะคะ แล้วเราเดินผ่านทางเชื่อมตรงนี้นะคะ ก็เป็นร้านอาหารกลางวันของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปนะคะ เดินข้ามถนนไปนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ อยู่ด้านในนู้นเลย มาแถวนี้แล้วก็ต้องห้ามพลาดนะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ เจอแต่ดอกไม้สวยๆไปหมดเลยนะคะ นี่ดอกพดกดนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็สองข้างทางนี้นะคะ เต็มไปด้วยพดกดทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานคาเฟ่แถวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินชมบรรยากาศแถวนี้ค่ะ วิวอย่างสวยเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันก่อนนะคะ ชื่อร้านนะคะ ชงลงพันจันทร์นะคะ เรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันค่ะ นี่นะคะยังไม่หมดเลยนะคะทุกคนเครื่องเคียงแบบเยอะมากๆเลยนะเขาบอกกันว่าถ้าเกิดว่าแบบว่าเออจะดูถึงฐานะนะคะฐานะดีขนาดไหนนะคะเครื่องเคียงมาแบบว่าจัดเต็มแบบนี้เลยอาหารกลางวันของเรามาแล้วนะคะนี่เลยชุดใหญ่จัดเต็มมากเลยอันนี้เป็นเมนูของป้าไก่นะคะก็คือหมูผัดพริกค่ะมาชิมหมูผัดพริกกันค่ะนี่เลยโอ้โหทำแบบร้อนๆเลยนะทุกคนชิมก่อนรสชาติหมูก็จะกำลังดีนะคะไม่เผ็ดมากนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากทานข้าวนะคะก็ข้าวอยู่ในนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราชิมกับข้าวเนาะชิมข้าวอืมอืมอร่อยค่ะอร่อยกำลังดีไม่เผ็ดมากนะคะในนี้นะคะก็จะมีทั้งถั่วงอกนะคะแล้วก็มีผักให้ด้วยนะส่วนเมนูของลุงเด้งนะคะจะเป็นเมนูหมูค่ะแล้วก็มีปลาด้วยนะอีกหลายอย่างเลยอ่ะนี่ค่ะเบอร์เกอร์หมูนี่แล้วเดี๋ยวจิ้มซอสนะคะอ่ะโชว์กันดูอีกทีนึงนี่ทานกับข้าวด้วยอ่ะอืมเรียกว่าอร่อยหลายอย่างเลยนะคะจะบอกว่า <laughs> ร้านนี้นี่ไม่ธรรมดานะทุกคนมีคิวด้วยนะคะตอนที่ลุงได้ป้าไก่มานะคะต้องรอคิวประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะคนในร้านก็ค่อนข้างเยอะนะคะอร่อยด้วยค่ะเครื่องเคียงต่างๆก็เยอะมากๆเลยนะแบบว่าจัดเต็มเลยนะ <laughs> เรียกว่าอิ่มกันเลยนะพิกัดของร้านนะคะก็คืออยู่ตรงสุสานนะคะเดินมานิดนึงนะคะแล้วก็ทะลุออกมานะคะก็จะเจอร้านอาหารอันนี้เลยค่ะระหว่างทางนะคะก็จะเจอดอกพดกดเต็มไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปชมวิวค่ะชมดอกพดกดสวยๆกันนะคะอิ่มแล้วก็มาเดินเล่นให้พุงย่อยก่อนนะคะแบบว่าชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะดอกไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะเห็นดอกพดกดนะคะเรียกว่าเห็นกันแบบจุใจมากๆเลยนะคะไปทางไหนก็เจอนะใครมาช่วงต้นเดือนมีนาเมษานะคะแนะนำเลยนะคะสวยมากๆเลยนะทุกคนนี่เอาดูเลยค่ะขอชื่นชมกับธรรมชาติก่อนนะคะแบบว่าสวยมากๆเลยนะทุกคนไปที่ไหนก็ขาวขาวฟูฟูเต็มไปหมดเลยนะคะสวยมากเลยค่ะสดชื่นค่ะอากาศดีมากๆเลยนะคะแถวนี้นี่คือแบบว่าสุดๆเลยสวยอะโอ้ดอกนี้อย่างฟูเลยค่ะสวยมากตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สะพาน Woljeong Bridge ค่ะเขาจะติดอยู่กับหมู่บ้านเคียวโซนค่ะสะพานนี้นะคะเป็นสะพานโบราณค่ะจะได้ว่าเป็นสะพานที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้นะคะ เดินมาชมวิวกันต่อนะคะ นี่ค่ะ ดอกพอดกดนะคะ บานแล้วด้วย ไปที่ไหนนะคะ ก็จะเจอแต่พอดกดนะคะ สวยงามมากเลย ใกล้ๆกันก็จะมีฮันอกวิลเลจนะคะ เป็นบ้านโบราณนะ ก็ชิลกับบรรยากาศไปค่ะใครอยากทานขนมนะคะ ก็แวะมาที่ตรงนี้ได้นะคะ ในนี้นะคะเขาจะมีเวเฟอร์แบบยอดนิยมอยู่นะ แต่ว่าคิวนานมากเลยนะลุงเด้งป้าไก่ไม่ได้รอนะคะ หลายคนบอกว่าอร่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลานะคะ ก็แวะมาสั่งทานกันนะ เขาเรียกว่า Salt Monaka Ice Cream นะคะ ลองดูนะ ตอนนี้นะคะเรามาตามชมดอกพดกดกันนะคะ ที่เจดีย์ฮางยุงวอนนะคะ ใกล้ๆกับชิลล่ามิเลเนียมพาร์คค่ะมุมแถวนี้นะคะ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยนะคะ วิวอย่างสวยเลยอ่ะ ไปทางไหนก็เต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้สวย ใครตั้งใจมาเที่ยวจะมาชมดอกพดกดนะคะ แนะนำเลยนะ ปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษานะคะ มารับรองว่าเจอค่ะ ย่านนี้จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเดอะเคนะคะ ส่วนเจดีจะอยู่ด้านหลังค่ะ ตามมาชมดอกพดกดสวยๆกันอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ทะเลสาบ Bomunho ค่ะ บรรยากาศเขาจะชิลมากๆเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ ดอกพดกดนะคะ เต็มไปหมดเลย ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนนะคะเขาจะมีน้องเป็ดมาถีบเรือเล่นแถวนี้นะคะสงสัยวันนี้อากาศหนาวนะคะ คงไม่มีน้องๆมาถีบเรือเล่นนะคะ เดี๋ยวรอช่วงซัมเมอร์นะน่าจะมีนะป้าไก่ว่า แต่โดยรวมแล้วนะคะ บรรยากาศแถวนี้นะคะ ชิลสุดๆเลยนะร่มรื่นค่ะ ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่มีร้านอาหารนะคะ มีมินิมาร์ทด้วย ก็ไว้มาเดินเล่นกันนะคะ เรามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ หนึ่งสี่หนึ่ง Mini Hotel ที่เมืองเคียงจูค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศในห้องนอนนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสองเตียงใหญ่นะคะ มีโซฟาให้นั่งเล่นด้วย ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นทีวีนะคะ มีโต๊ะทำงาน มีหวี มีไดร์เป่าผมนะคะ ชุดคลุมอยู่ด้านนี้ค่ะ ภายในห้องน้ำค่ะ มีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่อยู่ด้านนี้ แชมพู conditioner แล้วก็ body wash ค่ะ ฝักบัวนะคะจะเป็น rain shower อยู่ด้านบนนะคะ ทริปนี้ลุงเด้งป้าไก่มาพักกันที่นี่นะคะ สาม คืนเลยนะคะ เมื่อเช้าลุงเด้งป้าไก่ได้ไปเที่ยวที่ต่างๆในเมืองเคียงจูมาแล้วนะคะ ก็พอดกดบานฉ่ำๆเลยนะคะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราพักผ่อนกันตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวออกไปเที่ยวเมืองเคียงจูกันค่ะทริปนี้ลุงเด้งป้าไก่นั่งรถ private tour ออนนี่ปูซานของคุณซันเดย์บริการเขาดีมากเลยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวป้าไก่ใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างติดต่อได้เลยค่ะ Morning ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะเรามาทาน Hangover Soup กันนะคะ ขึ้นชื่อที่สุดของเมืองเคียงจูด้วยค่ะอ่ะ ชื่อร้านมูบงลินะคะอ่ะเดี๋ยวตามลุงเด้งไปทานกันค่ะ ว่าอร่อยไหมนะอ่ะตามไปเลย
นี่ครับวันนี้เรามาสั่ง pork bone hangover soup นะครับราคาอยู่ที่ หมื่น วอนครับผมเขาบอกว่า hangover soup นะครับก็เป็นหนึ่งในอาหารขึ้นชื่อของเมืองนี้เลยนะครับบางคนก็บอกว่ามันกำเนิดที่เมืองเคียงจูนี่แหละครับร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านดังของเมืองนี้เลยนะครับแล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับร้านนี้ก็มีชื่อว่ามูบงลีนะครับเป็นหนึ่งในอาหารประจำถิ่นของเมืองเคียงจูเลยครับเมนูอาหารก็มีภาษาอังกฤษมีภาพประกอบมีราคาชัดเจนเลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆกิมจิคนนี้นะครับเสิร์ฟเป็นไหๆเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นกิมจิแบบว่าชิ้นใหญ่มากเลยนะครับเราต้องมาตัดเองนะก็จะใส่ในจานนี้นะครับ ก็ตัดแบบพอดีคำได้เลยนะครับอันนี้ครับหัวไชเท้าดองครับ
มาแล้วค่ะ ว้าว
อ่า thank you
thank you
thank you โอ้มาแล้ว
ร้อนๆเลยลุงเด้งมาเสิร์ฟแล้วเรียบร้อยค่ะ
มาแล้วนะครับ Hangover Soup ครับต้นตำรับจากเมืองเคียงจูเลยนะครับด้านบนนะครับจะมีต้นหอมซอยมาให้นะครับแล้วก็นี่ครับ เป็นผักกาดดองแบบเริ่มเทิมเลยครับผักกาดดอง นะครับแล้วด้านล่างนี่ก็จะเป็น ซี่โครงหมูตุ๋นนะครับนี่ นี่ครับโอ้โห
ควันขึ้นเลย <laughs>
ลุงเด้งนะครับเรียกว่าเป็นเอ่ออะไรนะ เป็นเล้งเกาหลีครับผมนะวันนี้มากินเล้งเกาหลีกัน
ค่ะ แล้วตอนนี้เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยด้วยนะคะ
อันนี้คือผักกาดดองนะครับโอ้โหยาวอีกเช่นเดียวกันแล้วก็ซุปหน่อยนึง โอ้โหซุปก็น่ากินแบบนี้เลย ว้าว ในชามนี้นะครับซี่โครงนะครับมีทั้งหมดสามชิ้นยักษ์เลยนะครับ อ่ามาน้ำซุป โอ้ยแค่นี้ก็อิ่มแล้วว่ะ อ่ามา ชิมกันครับ อันนี้เป็น ผักกาดดองครับ อืมก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ ให้ดูเลยนะครับนี่เนื้อเนื้อเลยนะปึ๊บ นี่ครับหมูตุ๋นแบบนุ่มๆเลยนะครับมา อืม
เป็นไงลุงเด้ง
รสชาติดีมาก
นี่เลยค่ะ ชิมกันก่อนเลยนะ อืม หมูเป็นหมูนะคะ เปื่อยนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ที่เกาหลีนะคะ เขาจะมีน้ำเย็นเจี๊ยบแบบนี้นะคะ แล้วก็แก้วน้ำให้ดื่มฟรีด้วยนะ ร้านนี้นะคะ จะอยู่ไม่ไกลจากโรงแรม หนึ่งสี่หนึ่ง Mini Hotel นะคะ ที่ลุงเด้งป้าไก่พักอยู่นะคะ แค่เดินข้ามทางม้าลายมานะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ location ก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ area แถวนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอสุสาน Daereungwon ค่ะ ใครอยากจะมาชมดอกพ็อกกดนะคะ ที่นี่นะคะ แบบว่าบานสะพรั่งสวยมากๆเลยค่ะ งั้นขอลุงเด้งป้าไก่ทานข้าวตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปตะเวนเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ตามมาชมกันนะ อ่าทานเลยค่ะ อืม
ป้าไก่เพิ่มข้าวหน่อย
อืมอืม อ จากร้านอาหารนะคะเราก็นั่งรถบัสสาย หกสิบ หกสิบเอ็ด นะคะ เราจะมาเที่ยวสะพาน Woljeong กันค่ะ วันนี้เราก็เลยแวะมาทานคาเฟ่นะคะ ชื่อร้าน Paul b e s s e t ค่ะ ในร้านนี้นะคะก็เป็นร้านแบบสไตล์ฮันกนะคะ วิวก็จะสวยมากเลยนะคะ เห็นบรรยากาศในนี้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเมนูที่ลุงเลี้ยงป้าไก่สั่งนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ มาแล้วค่ะเค้กโรลนะคะ นี่ค่ะ ครีมเยอะมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาตักกันก่อนเนาะอืมทานกันเลยค่ะ อืมนุ่มมากเลยค่ะ ข้างนอกนะคะก็จะเป็นวิวบรรยากาศแบบว่าธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็คือนั่งแบบได้เพลินๆทั้งวันเลยนะ ไกลๆนู้นนะคะ ก็จะเห็นดอกพดกดอยู่ด้วยค่ะ แบบว่าธรรมชาติสุดๆเลยอ่ะถ้าเกิดว่าใครเมื่อยนะคะ ก็แวะมานั่งพักตรงนี้ได้ค่ะ อาหารก็อร่อยนะคะ แล้วก็มานั่งชิลกับบรรยากาศแถวนี้ได้ด้วยค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนสะพานวองจองโยค่ะ สะพานนี้นะคะเป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ ตั้งแต่สมัยอาณาจักรชิล่าค่ะเขาถือว่าเป็นสะพานไม้นะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเกาหลีอีกด้วย บรรยากาศในนี้นะคะเขามีความเป็นฮันกมากๆเลยนะทุกคน มองไปที่ไหนก็สวยนะป้าไก่ว่าดูแบบว่าคลาสสิกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินเลยไปทางโน้นอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสะพานไม้แล้วค่ะ สะพานไม้ของเขานะคะ ก็จะทอดยาวนะคะ จากฝั่งนู้นนะคะ ไปถึงฝั่งสุดนู้นเลย บรรยากาศโดยรวมก็ดูสวยนะคะ เห็นลำธารต้นไม้นะคะ แล้วก็ดอกพดกดด้วย เต็มไปหมดเลยค่ะ ช่วงนี้เรียกว่าชิลเลยนะ วันนี้เราแวะมาทานอาหารที่ร้านจินซูซวนชานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าลุงเด้งสั่งอะไรกันไปบ้าง
เมนูวันนี้นะครับนี่ครับผมเพื่อนๆน้ำแข็งใสเนื้อวัวดิบนะครับนี่จะมาลองดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ลุงได้เห็นเมนูนี้นะครับแล้วก็เมนูนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเมนู signature ของเมือง Gyeongju เลยนะครับของป้าไก่ก็สั่งเมนูง่ายๆครับกินสบายๆก็คือ dumpling มันดูนะครับก็เป็น dumpling หกชิ้น หกพัน วอนนะครับของลุงเด้งเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งใสเนื้อวัวดิบก็ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับมาแล้วครับเพื่อนๆเนื้อดิบน้ำแข็งใสนะครับสไตล์คยองจูนะครับอันนี้เป็นเมนู signature ของเมืองนี้เลยนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นน้ำซุปที่เขาทำเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเนื้อฮันบูของเกาหลีนะครับสไลด์มาเป็นชิ้นบางๆนะครับด้านหน้าที่เป็นผงๆนี่จะเป็นงาบดนะครับที่เห็นสีเขียวๆด้านนี้คือแตงกวาซอยนะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นลูกแพรนะครับน้ำซุปเนี่ยจะมีความสีแดงนะครับป้าไก่เห็นไหมน้ำซุปจะมีความสีแดงก็คือรสชาติจะค่อนข้างเผ็ดนะครับมาลองชิมกันครับอันนี้คือเนื้อดิบกับลูกแพรนะครับแล้วก็เพื่อนๆครับ นี่คือน้ำแข็งใสครับมาลองชิมกันครับ เนื้อดิบน้ำแข็งใส ที่หลับตานะครับเพราะว่าตัวน้ำซุปจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งครับจะมีความเปรี้ยวนะครับ เมนูนี้ครับจะมีความเปรี้ยวจะมีความเค็มจะมีความเผ็ดมีหวานนิดๆนะครับแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยครับเขาก็ชิลมาแล้วนะครับเหมือนกินเจลลี่เลย เนี่ยตัวเนี้ย ไม่เหมือนเนื้อดิบ แต่รสชาติดีเหมือนกินเจลลี่แล้วก็เคี้ยวนิ่มมากนะครับอันนี้คือซอสพริกน้ำแข็งใส อ่ารู้เรียกเรียกซอสพริกน้ำแข็งใสแล้วกัน refreshing มากแล้วก็ รสชาติดีทีเดียว อันนี้ครับนี่ป้าไก่สั่งนะครับเกี๊ยวนึ่งนะครับชามนี้ก็ หกพัน วอนเท่านั้นเองนะครับอืม อืมตัวแป้งนี่แบบนุ่มละมุนมากครับด้านในนะครับจะเป็นหมูสับไข่ขิงแล้วก็ต้นหอมนะครับ อืมอันนี้อร่อย เพื่อนๆครับร้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่หมู่บ้านกวางจูเคียวชอนวิลเลจนะครับจะเป็นหมู่บ้านโบราณนะครับใกล้ๆกับสะพานที่สวยๆตรงนี้เดินเข้ามานิดหนึ่งก็เจอร้านนี้แล้วนะครับเป็นบ้านสไตล์โบราณนะครับเข้ามาปั๊บก็นั่งกันแบบนี้แล้วก็มาทานเมนูวันนี้กันครับเนื้อดิบน้ำแข็งใส
เช็คบิลมาแล้วนะคะ สองหมื่นสองพัน วอนค่ะ ก็อร่อยแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเดินผ่านมาแถวนี้นะคะ เห็นร้านแบบนี้ก็แวะมาได้เลย ตอนนี้เรากลับมาที่ Daereungwon อีกสักรอบหนึ่งนะคะ แถวนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่สตรีทฟู้ดนะคะ ไปที่ไหนที่ไหนนะคะ ก็จะต้องมีแบบร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะลุงเด้งป้าไก่มาแถวนี้นะคะ เดินมาบ่อยเกือบทุกวันเลย เดี๋ยวเรามาหาอะไรอร่อยทานกันค่ะ
อีกหนึ่งขนมที่เราจะต้องมาทานให้ได้นะครับก็คือนี่เลยนะครับ ขอโทษนะครับขนมพระพุทธเจ้าครับนะฮะก็ร้านนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในร้านดังของที่นี่นะครับนี่เขาเป็นขนมนะครับแล้วข้างในจะเป็นไส้ครีมนะครับเขามีเสื้อขายด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องสั่งก่อนป้าไก่อ่า
ราคา สองพัน วอนนะคะ
ใช่ราคาอยู่ที่ สองพัน วอนนะครับนี่นะครับได้มาแล้วครับขนมหน้าพระพุทธเจ้านะครับชื่อร้านก็คือชื่อร้านเฟสปังนะครับเฟสที่แปลว่าหน้านะครับปังก็แปลว่าขนมขนมอบอะไรประมาณนี้นะครับเอาดูข้างในกันนะครับข้างในเป็นไส้อะไรนะครับ อ่า ข้างในเป็นไส้น่าจะเป็นไส้งาดำนะครับชิม ข้างในเป็นไส้งาดำอืมอร่อยดีครับมีความกรอบแล้วก็ตัวแป้งนะครับหนานุ่มแต่ว่าหนึบมากๆเลยหนึบเหนียวหนึบเลยอะ ได้มาแล้วครับฉับฉับนะครับเป็นอีกขนมตัวหนึ่งของโคเรียนะครับแล้วก็ popular มากๆนะครับในเมืองคยองจูแห่งนี้นะครับก็เขาบอกว่าทำจากแป้งข้าวโพดนะครับและขนมตัวนี้นะครับเคยฮิตสุดขีดนะครับในยุค sixty and seventy นะครับแล้วตอนนี้นำกลับมาขายใหม่ที่เคียงจูแห่งนี้นะครับอ่ะมาลองชิมไปพร้อมๆกันนะครับ มันคือแป้งอัดเป็นแผ่น แล้วก็มาหั่นเป็นแบบเฟรนช์ฟรายครับ มันจะไม่กรอบนะครับผมมันจะเหนียวเหนียว
ราคาอยู่ที่ สามพัน วอน
สามพันวอนครับมันจะเหนียวเหนียวนะครับ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มหวานหวานนะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับลุงเต้นคิดว่ามันเหมือนกับเอาแป้งต๊อกอะครับ มาทำเป็นแผ่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนกับเฟรนช์ฟรายแล้วก็เอาไปทอด อร่อยไหมเหรอมันไม่ใช่ว่าพอกินได้นะครับ แต่ว่าถ้ามาแถวเนี้ยซื้อไปเถอะเพราะว่ามันอยู่หลายร้านมากๆเลย แล้วก็ร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านที่ขายดีมากๆนะครับ ข้างในเนี่ยเขาขายเป็นกล่องนะเป็นลังเลยนะฮะเป็นของฝากกลับบ้านได้เลยนะครับเนี่ยฮะต้องกินร้อนๆอย่ารอให้เย็นถ้าเย็นจะเหนียวอร่อยไป
ของหวานมาแล้วค่ะป้าไก่สั่งเป็นช็อกโกแลตเค้กนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าพัน วอนค่ะ ส่วนน้ำช็อกโกแลตร้อนๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย วอนค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะป้าไก่ต้องว่าอร่อยแน่เลย เพราะว่าดูแล้วนิ่มมากเลย ชิมเลยนะคะ โอ้ นิ่มสุดๆเลย นี่อย่างนิ่มเลยค่ะทุกคน ชิมเลยนะ ช็อกโกแลตเค้กเขานุ่มมากๆเลยค่ะ อร่อยนะ นี่ชิมอีกทีนึงเลย โอ้ยนุ่มสุดๆเลยทุกคนนี่ ชิมค่ะ อืม อร่อยมาก ขากลับระหว่างเดินทางไปที่โรงแรมนะคะ เขาจะเปิดไฟทั่วแบบนี้เลยนะคะ ดอกพดกดสวยมากๆเลยนะคะ บานฉ่ำเลย ห้ามพลาดเลยนะคะ